ฟาวลูกนี้นะครับเป็นลูกอันตรายกรรมการอุดมแสนคำ ให้ทางเมืองชะอํานั้น ได้เตะลูก กินเปล่าขึ้นไป มาวาง ที่จุดเกิดเหตุโดยหมายเลข3เซนเตอร์ฮาล์ฟกัปตันทีมของเมืองชะอํา เปิดทางขวายาวขึ้นมาลูกนี้ โอ้ติดครับตัวกับลูกนี้น่ากลัวทีเดียวนะครับหมายเลข7เปิดบอลขึ้นไป1-1หมายเลข10หมายเลข10กับหมายเลข6 1-1ไปได้ไหม ล็อก ยังไปดูเปิดบอลขึ้นมาปลูกสามประตูอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โหครับ2ประตูครับโดยหมายเลข7นะครับผู้ทำประตู ให้กับ
ผู้ที่ทำประตูที่สองให้กับทีมเทศบาลนครนครปฐมได้แก่ผู้เล่นหมายเลข7เด็กชายสรศักดิ์เขียนชัยค่ะ
นครปฐม นะครับหมายเลข 7 เด็กชายสกศักดิ์เขียนชัยนะครับเป็นผู้ทำประตูที่2ให้กับเทศบาลนครนครปฐมในขณะนี้ปนามห่างออกไป อีกลูกหนึ่งแล้ว โอ้โหนะครับวันนี้ทีมเวิร์กนี่แน่นปึกทั้งคู่เลยทีเดียว ความผิดพลาดนะลูกนี้ก็คงอยู่ที่ผู้รักษาประตูนั้นรับบอลผิดไปนิดเดียวนะครับทำให้ต้องเสียประตูที่2ครับผู้ตัดสินบอกให้เล่นใหม่นะครับผู้ตัดสิน บอกว่าลูกนี้ต้องเขี่ยไปแดนหน้า อุดมแสนคำ